เอามาดูครับผู้หญิงครับ
เอาใหม่พี่เอาใหม่ถอยใหม่ครับถอยใหม่
เอาแล้วเลียแล้วล่าสุดเลียแล้ว
เอาใหม่
น่าจะเกียร์สี่แล้วเนี่ย
เรียอะไรครับ
เลียก่อนเลยเลียก่อนเลยไม่ทำอะไร
ยังร้อนอยู่เลยครับเสียกอล์ฟครับเลียเหรอครับ
แม่ถอดยางไปวิ่งอ้อยก่อนละมั่ง
ยังเหลือเดินเหลือหลายวะ
บอกเขาสับไอ้ของเราไปใช้ก่อน
เขาตับวิ่งไปเลยเนาะ
สับวิ่งอ้อยก่อน
ไม่เป็นไรครับช่วงซ้อมครับไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเป็นช่วง qualify นะครับอย่างนี้ก็คือพลาดนะครับ ช่วงซ้อมไม่เป็นไรครับ ถอยมาตั้งลำใหม่ครับ สังเกตไฟ pre-stage นะครับไฟจะต้องติดนะครับ
เดินหน้านิดนึงครับผม เดินหน้านิดนึงพี่ เจ๊ปล่อยเบรกก่อนโอเคพอเบรกเบรกนี่เบรกได้แล้วได้แล้วได้แล้วพร้อม อันนี้เร่งเครื่องมาชักเลยนะชักเลยนะ ชักไปเลย
ชักอะไรครับ
เจ๊เขาเลีย
ไม่เป็นไรครับทีมงานบอกว่ายกคัดมาติดชุดครับวันนี้ครับ เดี๋ยวลื่นยกเลยครับวันนี้
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
นี่ครับลำนี้ผู้หญิงครับด้วยนะ
โอ้โห ผู้หญิงขับด้วยครับวันนี้ครับมาดูกันครับ ว่าจะต่อเกียร์เนียนขนาดไหนนะฮะ
ตอนนี้กระโดดโหนเกียร์ทั้งตัวแล้ว
ทีมงานช่วยจับรถได้นะครับช่วยจับรถได้นะครับเพื่อรถมันไหลเลยเซนเซอร์นะครับ ช่วยประคองรถได้นะครับ
จับท้ายรถนะ ถอยครับพี่มันต้องล็อกพอดีล้อพอพอพอ
มาครับผมแบบ เป็นไงเทคหกน้อยนะ
ยกโดยกล้อออกไปเลย
60 ฟุต 2.56 ครับ
ไปดีครับลำนี้ไปดี
201 เมตรครับ 11.61
เบอร์สวยเบอร์สวยพี่เบอร์ดี
วิ่งได้หรอ
เบอร์อย่างนี้หนึ่ง
วิ่งเดิน
ลูกพี่ก็พกน็อตมาด้วยอ่ะ
ควันมันคือขาว <laughs> ไม่ได้ขี่ป่ะ
ใช่เหรอเสียก๊อฟ
พอสวยสวยพี่เดินหน้านี้ เข้าไปได้เลยยางกำลังร้อนเลย
พร้อมแล้วปล่อยตัว
ถังร้อนเหรอเสียก๊อฟ
โอเคครับพร้อม ลำนี้ยังชอเจริญเทอร์โบครับผม
โอ้โหว้าวครับ เมื่อกี้เลียครับคนนี้ว้าวครับ
เมื่อกี้ตอนน้อยหน่อย โชคพงศธรสมชายเชื่อบุง
เสียพอนะครับคันนี้ครับ เจ๊กอฟครับเดี๋ยวฝากหน้าเส้นสักครู่นะครับเดี๋ยวผม
ออกดีกว่าเดิมครับผม 60.2.43 ว้าวอีกแล้วครับผม
โอ้ ทำไมว่าวไปโคตรดีเลย
ออกเกียร์ค่อนข้างจะขับยากนะครับรถพวกนี้นะครับ แต่ว่าแต่เขาเลยถ้าผมขับก็เล่า
พอแล้วเข้าไหวเลยครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะโอ้โหวันนี้
ดีครับ ยาวมาครับ
ดูครับตัวแรงนะครับ
ดีครับ
งาน402 เมตรนะ เพิ่งเคยเห็นนะครับ
6 ล้อนี่มาโชว์ไหมครับ6ล้อ2คันนี้
โอ้มาแล้วครับ โอ้ ทำสายนะ เดก้า มาแล้วครับเตาฮีโน่ พาไปชมฮีโน่ครับ ฮีโน่อะไรไม่รู้นะ โอ้ดูครับมัน โอ้ ครับเขียวเขียวนะเขียวเขียวมาแล้วครับเขียวเขียว ช่างขวัญระยองครับ
มาแล้วครับทีมงานลุยดีเซลครับ